อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่ มันต้องดูตรงนี้นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห คุณแบงค์ คุณเฟอร์กี้ พี่ฟุก สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่แม็กด้วย โอ้ มาไลฟ์ให้ทุกคนหายคิดถึงครับผม มาพูดคุย นะครับ ใช่ครับผมยาวแล้ว คือเหมือนกับตัดไปแล้วทีหนึ่ง ก่อนจะล็อกดาวน์แล้วก็ กลับมายาวอีกแล้วครับ นี่ ผมเป็ดแล้ว นี่แม่ๆในทวิตจะรู้ยังนะ สวัสดี สวัสดีครับ จ้า
หรือฉันควรจะ ฉัน ยังยืนอยู่ตรงนี้ ทุกสิ่ง ยังอยู่ตรงนี้ นาฬิกาของความรู้สึก ไม่หยุดเดินแม้ว่าเธอนั้นจะไกลห่าง จากตรงนี้อยาก ให้เธอนั้นคืนกลับมา หรือฉันควรจะเดินไป ปล่อยให้วันพันผ่านเปลี่ยนเวียนและฝนในเส้นทางเดิมฉันต้องทำอย่างไร หรือฉันควรจะรอคอยอยู่กับวันที่ไม่มีจริงทุกสิ่งที่ทรมานใจ ฉันต้องทำอย่างไร
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะครับ มาหาแวบๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปแล้ว เข้ามาไม่ทันก็ ดูย้อนหลังนะครับ <laughs> มาชิวๆให้ฟังสักหน่อย คันหน้าคันตาผมยาวนะฮะ อย่าแซวผมยุ่งนะฮะ เพราะว่าอยู่ห้องนะฮะ ไม่ได้ เซ็ตผมออกงานนะครับผม <laughs> ก็อันนี้ถือว่าดีสุดเท่าที่อยู่ห้องมาแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นคนผมอยากโศกนะ มันก็เลยกระเซาะกระเซิงซะหน่อย เพลงอะไรดี อยากฟังเพลงอะไรครับ มาสักเพลงสองเพลงเดี๋ยวก็ไปละ เดี๋ยวนะ ผมหาเพลงให้นะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสบายดีไหมครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมบอกเลยว่าเราจะได้มาเจอกันใน เวอร์ชันบาร์ stream เกมแล้วนะครับผม ตั้งใจมากครับผม บอกเลยว่าเตรียมไว้สักเกมสองเกมแล้วนะที่ให้ทุกคนได้มานั่งดู สนุกสนานแน่นอนครับผม
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาให้เธอมาเจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็ผ่านผ่านเธอไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ๋ยเจ้า ไปกันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้น เธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจะจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอ มาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจออีกครั้ง
ก็เพลงนี้นะครับมีคนขอมานานแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ร้องยังร้องไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ก็ พอดีนะเป็นเพลงที่เพราะมาก วันนี้ก็จะ แบบเวียนๆนะครับ ผมยาวไปถึงกรุงเทพเลยใช่ครับเนี่ยผมคันเนี่ยมันคือมันตีจมูกผมเวลาร้องเพลงมันแบบ inner มันไม่ได้ไงเวลาแบบ ไม่ใส่ inner แล้วมัน ไม่ได้ ก็โอ้คิดถึงทุกคนมากเลยไม่รู้พูดอะไรไม่ออกเลย ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ หนูขอบ้าง โอ้ยดูอยู่เกาหลีก็ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับตอนนี้ก็ <sighs> หลายเรื่อง แต่เป็นว่าถ้าสถานการณ์ดีเราก็จะได้เจอกันนะครับผม คันอีกแล้ว <laughs> ทัดหูได้ไหมเออทัดหูได้ดีกว่า โอ้โหทัดหู ต้องทัดหูไม่งั้นแบบคันมาก
อยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบน ให้ นั้นนะเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วเนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
แวบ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  โอ้โหย โอ้โห มาเป็นตับเลยนะครับ ก็ เพิ่งผ่านวันเกิดของคุณดุลมานะครับผม Happy Birthday Happy Birthday นะครับผม อีกครั้งหนึ่งออกสื่อนะครับผม เอ <laughs> คิดถึงทุกคนเลย ผมขอปิกได้ไหมครับ คือผมอะเล่นเกมใช่ไหมฮะ แล้วผมแบบเป็น rockstar ไงผมต้องแบบ ไป ร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้คนนั้นคนนี้ฟังแล้วก็แบบ คือ เล่นกีตาร์จนแบบเนื้อแบบกระจุยไปเลยอะ เดี๋ยวอีกหน่อยทุกคนก็จะได้ดู rockstar ในเกมนะฮะ สนุกดีฮะ
Free for anything.
ขอเพลงเศร้าเหรอฮะโอ้ช่วงนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะเศร้าพอแล้วนะฮะ <laughs>
The day was over, for nothing, no sorry. They got us. It's too late, it's too late, no going back.
ไม่รู้เลย ร้องเพลงให้เราฟังเหรอคะเขินจังครับผม <laughs> ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ แวบมาหาให้หายคิดถึง ต้องมีเพลงปิดท้ายไหมเนี่ยฮะ เพลงอะไรดี ผมรู้ละ เพลงนี้ดีกว่า ก่อนไปนะครับผม เพราะว่า จะไปเป็นล็อกสตาร์แล้ว ก็เพลงนี้ส่งท้ายนะครับ ฝันดีทุกคน ยังร้องไม่ค่อยเป็นนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ฟังเพลงเยอะมาก แต่ยังร้องไม่ค่อยเป็นแต่อยากเล่น ไป
แต่ก่อนเราเคยมีความรัก อย่างระหว่างเราสองคน แต่ก่อนเราเคยมีความฝัน อยู่ตรงกลางระหว่าง เราสองคนแต่ฉันวันนี้เห็นเมฆหมอกลายเข้ามาปกคลุมหัวใจและเห็นเธอกำลังจะไปกับใครคนนั้นอีกคนบนทางที่เคยบอกกับฉัน ว่ามันเป็นทางของฉันและเธอรักเธออาจจะไม่มีแล้วหรือฉันเป็นคนทำให้มันกลับกลายเป็นไม่แท้ อาจจะเป็นเพราะฉันเองที่ทำอะไรให้ใจเธอเป็นแผล แต่ฉันไม่รู้ตัว จะไม่มัวทำเธอที่ไปรักใครคนนั้นจะไม่คิดว่าเธอเป็นคนที่ทำร้ายฉันอาจจะเป็นเพราะฉันเองที่ไม่บอกเธอเลยไม่รอผู้ชายคนนี้ โอ้ ไม่รอผู้ชายคนนี้โอ้โอ้โอ้
จบแล้วนะครับ
เห็นเมฆหมอกร้ายเข้ามาปกคลุมหัวใจและเห็นเธอกำลังจะไปกับใครคนนั้นอีกคน บนทางที่เธอ บอกกับฉัน ว่ามันเป็นทางของฉันและเธอรักเธออาจจะไม่มีแล้วหรือฉันเป็นคนทำให้มันกลับกลายเป็นไม่แท้ อาจจะเป็นเพราะฉันเองที่ทำอะไรให้ใจเธอเป็นแผล แต่ฉันไม่รู้ตัว จะไม่มัวท้อใจที่ไปรักใครคนนั้นจะไม่คิดว่าเธอเป็นคนที่ทำร้ายฉันอาจจะเป็นเพราะฉันเองที่ไม่พอเธอเลยไม่รอผู้ชายคนนี้ ไม่รอผู้ชายคนนี้
เย่ ไปนะครับทุกคนเจอกัน มาให้หายคิดถึงเฉยๆไว้เจอกันใน stream นะบ๊ายบาย
ฉันไม่มัว
ฮะพี่แกงมาเหรอฮะ ไหนอ่ะพี่แกงว่าไงพี่แกงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ โอ้โหผมยาวมากเลยครับเห็นใกล้ชิด
ฉันไม่มัว
โอ้โห
ชอบเธอที่ไปรักใครคนนั้น
เอาเป็นว่าผมไปแล้วนะครับ ก็ ก็น่าจะต้องไปแล้วนะครับ โอ้ยมีพี่เจ้าโอมาด้วยครับ พี่เจ้าโอสวัสดีครับ คิดถึงพี่ๆนะครับร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง อ๋อ นี่ไงเจอละร้องให้ฟังหนึ่งเพลง นี่ไงผมร้องแล้วครับพี่แกง ดิสโก้ดิสโก้ยังไม่ถึงดิสโก้เลยอ่ะพี่ อ่ะ ไหนๆก็ อีกสักเพลงแล้วกัน เพลงอะไรดี ช่วยกันเลือกสิ อ่ะ เพลงนี้แล้วกัน ช่วงนี้มัน บ่อยเหลือเกิน เป็นเพลงที่ อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับผม แป๊บนึงนะครับ
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าเธอหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม และคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ ตรงนี้ฉันไม่มีใครฉันไม่มีใครในคืนที่ฝนโปรยลงมา เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้น มีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าเธอหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม และคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แต่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
บ๊ายบาย